มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ผู้คน ปรารถนา หรืออาจจะใฝ่ฝันด้วยซ้ำ เช่นได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ได้กินอาหารอร่อย หรือว่า ได้รางวัล ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ว่าพอได้จริงๆแล้ว ได้สมอยากแล้ว สมกับที่ใฝ่ฝันแล้ว หลายคนเนี่ยกลับ รู้สึกว่า มันก็เท่านั้นเอง อาจจะมีความพอใจ มีความดีใจมีความสุขอยู่พักหนึ่ง แต่แล้วไม่นานนะก็ จะถามตัวเองว่า มันแค่นี้เองหรือ อันนี้คงเป็นประสบการณ์ที่ หลายคนเคยประสบนะ สิ่งที่คาดหวังอยากจะเจออยากจะได้ อยากจะเสพ แต่พอได้เจอได้เสพแล้ว มันไม่ได้ รู้สึกถึง นะความ สุขมากเท่าไหร่เลย อันนี้เป็นเพราะอะไรนะ ก็เป็นเพราะว่าประการแรกคือมีความคาดหวัง ไว้สูงไป ในตอนที่ยังไม่ได้เจอ ไม่ได้พบไม่ได้ประสบก็คาดหวังไว้สูงเลย เช่นไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยไม่เคยไปก็คาดหวังว่าจะได้เจออะไรที่มัน สุดยอด นะ อาจจะเป็นเพราะได้ยินเสียงเล่าลือ อาจจะเห็นภาพ ทาง Facebook ทางเว็บ ก็จินตนาการไว้ เลิศลอย หรือคาดหวังไว้สูง รวมทั้งอาจจะไปดูรีวิวนะโหว่า ร้านนี้นี่ยอดนะ แต่พอได้ไป สถานที่จริงได้ไป ลิ้มรสนะอาหาร มันกลับ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวังเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่ว่า เป็นเพราะความคาดหวังตั้งไว้สูงไป อันนี้รวมถึงการได้รับรางวัล การได้รับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย หรืออะไรก็ตามที่เราปรารถนาที่จะได้ แม้กระทั่งถูกรางวัล ถูกลอตเตอรี่ แน่นอนก็มีความสุขมีความยินดี แต่ว่า มันก็มักจะอยู่ไม่นาน นอกจากเป็นเพราะว่าคาดหวังสูง กว่าความเป็นจริงแล้ว ก็ เป็นธรรมดานะของ อารมณ์ ทุกอย่าง รวมทั้งความสุขด้วย คือพอเวลาผ่านไปมันก็ค่อย จืดจางลง คนเรามีความสุขมากแค่ไหนเนี่ย พอเวลาผ่านไปความสุขมันก็จะลดลง มาสู่ระดับ เดียวกับ ก่อนที่จะ มีความสุขนั้น อันนี้มันเป็น ธรรมชาติของใจเราเลยก็ได้ ก็เรียกว่ามันอาจเป็นเพราะเรามี เรียกว่าจุดยืนพื้นก็ได้ ความสุขไม่ว่ามันจะมากเพียงใดเพราะได้รับรางวัลถูกลอตเตอรี่ได้โชคได้ลาภ ได้สมอยาก ใจมันก็พุ่งขึ้นสูง แต่พอมาถึงจุดหนึ่งก็ค่อยตกลงมา สู่จุดเดิมเรียกว่าจุดยืนพื้น คล้ายๆกับ คนที่พยายามลดความอ้วน สมมุติ100 กิโลเนี่ยพยายามลดความอ้วน ให้เหลือ80มันก็ลดได้นะ แต่พอเริ่มหย่อนยาน น้ำหนักตัวมันจะเริ่มกลับไปสู่จุดเดิมนะคือ100ทำนองเดียวกันนะ คนที่พยายาม กินอาหารเพิ่มน้ำหนัก อาจจะ50 กิโลอยากจะเพิ่มน้ำหนักสัก10 กิโลเป็น60ทีแรกมันก็ดูเหมือนว่าเพิ่มได้นะ เพิ่มถึง60แต่ว่าพอ ปล่อยสักหน่อยนี่ น้ำหนักก็จะลดมาสู่จุดเดิมนะคือ50จุดยืนพื้น อันนี้ก็เลยเป็นปัญหาของคนที่พยายามลดความอ้วนลดเท่าไหร่เท่าไหร่ เผลอ นิดเดียว นะมันเด้งกลับไปสู่จุดเดิม นะ คือ80บ้าง100บ้าง ไอ้ความสุขก็เหมือนกันนะ ใจที่มัน ลิงโลดดีใจ พอสมอยากเนี่ย มันก็พุ่งขึ้นนะ แต่พอเวลาผ่านไป มันก็ค่อยลดลง จนมาถึงจุดยืนพื้นหรือจุดเดิมก่อนที่ จะได้โชคได้ลาภได้เสพสิ่งที่ ปรารถนาหรือสิ่งที่ใฝ่ฝัน อันนี้ไม่นับนะความ คุ้นชินนะ คือพอเราเสพอะไรมากๆเนี่ยมันก็จะเริ่มชิน อาหารอร่อยเนี่ยตอนที่เรากินมื้อแรกหรือคำแรกนี่มันอร่อยมากเลย แต่ถ้าเรากินทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ 3-4 วันติดต่อกัน มันจะไม่รู้สึกอร่อยแล้วทั้งที่รสชาติก็เหมือนเดิมนะ แต่ความรู้สึก เรียกว่าความสุขเนี่ย ความพึงพอใจมันก็ ค่อยๆลดลง นะจาก มีความสุข ความรู้สึกอร่อย ตอนหลังก็กลายเป็นความรู้สึกเฉยๆถ้ากินต่อไปมันก็เริ่มเบื่อ ถ้ากินต่อไป รสชาติเดิมๆแม้มันจะอร่อยเหมือนเดิม แต่ว่าก็รู้สึก เริ่มเอียนแล้ว ถ้ากินมากกว่านั้นก็จะอาเจียนเลย อันนี้เป็นธรรมชาติของใจเหมือนกันนะ คือพอมันเจออะไรบ่อยๆเจออะไรซ้ำๆมันก็จะ เริ่มคุ้นเริ่มชิน อันนี้ไม่ใช่เฉพาะอาหารเดียวเสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้หรือแม้แต่รถ ราคาแพงรถหรูซุปเปอร์คาร์ ได้มาใหม่ๆมันก็มีความสุขแต่พอ ผ่านเวลาผ่านไปสัก 3-4 เดือน มันก็เริ่มรู้สึกเฉยๆแล้ว แล้วถ้าจะมีความสุข อย่างที่เคยเป็นก็ต้องมีคันใหม่ ต้องมีคันใหม่ มันถึงจะจิตมันถึงจะ ดีใจมีความสุข เหมือนกับตอนที่ซื้อคันแรกมาใหม่ๆ ไอ้ความรู้สึก คุ้นชินเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายคน หลังจากที่ได้สมอยากแล้วมันก็จะรู้สึกว่า แค่นี้เองเหรอหรือว่ามันก็เท่านั้นเอง นะ ซึ่งก็ทำให้หลายคนก็ อยากจะหาของใหม่อยากจะ ไต่เต้าแสวงหาสิ่งใหม่เพื่อมาเพิ่มขีด ความสุขขึ้น แต่ก็พอได้มาสมอยากมันก็กลับมาสู่จุดเดิมก็คือ มันก็เท่านั้นเอง หรือเกิดความพิศวงว่ามันแค่นี้เองเหรอ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่ เราปรารถนา หรือใฝ่ฝันนะ แม้กระทั่งสิ่งที่ตรงข้ามเนี่ย สิ่งที่เราไม่ปรารถนาสิ่งที่เราอยากจะหนีอยากจะเลี่ยง นะ แต่พอเราเจอเข้าจริงๆ ใหม่ๆอาจจะทุกข์ แต่ผ่านไปสักพักเนี่ย เราก็จะเกิดความรู้สึกว่ามันก็แค่นั้นแหละ มันไม่เห็นน่ากลัวอย่างที่ เราเคยคิดเลย อันนี้เพราะอะไรนะ ก็เพราะเรา ปรุงแต่ง มัน ให้มันเลวร้ายเกินจริง การที่เราปรุงแต่งมันเลวร้ายเกินจริง แต่พอเราเจอมันเข้า มันก็ไม่เห็นเลวร้ายอย่างที่ คาดคิดเลย เช่นงานล้มเหลวก่อนที่งานมันจะล้มเหลวนี่กลัวมากเลย เครียดนะ กลัวงานล้มเหลวแต่พอเวลามันล้มเหลวจริงๆ มันก็ไม่ได้เลวร้าย อย่างที่นึกเอาไว้ คนบางคนเนี่ยนะ กลัวตกเครื่องบินมากเลย เวลาจะขึ้นเครื่องบินนี่ต้องไปก่อนเวลา2 ชั่วโมง กลัวมาก และตอนที่ตกเครื่องบินครั้งแรกนี่โหมัน เครียดมากเลย ทำอะไรไม่ถูก แต่พอผ่านไปสักพัก มันก็แค่นั้นเองมันไม่เห็นมันไม่ได้แย่เลวร้ายอย่างที่นึกเท่าไหร่เลย หรือบางคนเนี่ยบวชพระเนี่ยจะบวชพระเนี่ย ใจหนึ่งก็อยากบวชแต่ใจหนึ่งก็กลัวกังวลว่าจะบวชได้ไหม ต้องมาอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียว ต้องห่างไกล ญาติพี่น้อง นะต้องมา ใช้ชีวิตที่ ลำบาก นะ แต่พอบวชเข้าไป ได้สักพักนะ มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่นึกนะ ไอ้ความยากลำบากเนี่ยมันก็แค่นี้เอง นะ อันนี้อาจจะรวมไปถึง เด็กวัยรุ่นนะหรือว่า หนุ่มสาวเนี่ย ต้องไปอยู่ในที่ที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ โอ้ย ใจสั่นเลยนะวิตกกังวลว่าฉันจะอยู่ได้ไงไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ หรือว่ามีสัญญาณแต่ว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้ แต่พอไปอยู่ข้างจริงทีแรกก็อาจจะกังวลกวายรู้สึกเครียด กระสับกระส่ายแต่ผ่านไปสักพัก ก็ไม่ได้แย่อย่างที่นึก มันก็แค่นี้เองแหละ อันนี้ก็คือสิ่งที่หลายคนนะได้พบนะ ในยามที่ต้องเจอกับสิ่งที่ไม่ปรารถนา นักเรียนมัธยมหลายคนที่มาเดินธรรมยาตรา พอครูสั่งให้มาเนี่ย หรือเป็นหลักสูตรของโรงเรียน ธรรมยาตราที่ สุกโตจัดเนี่ยหลายคนก็กลัวนะ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือก็ใช้ไม่ได้แล้วต้องเจอความยากลำบากต้องนอนกลางดินกินกลางทราย เครียดมากเลย ก่อนมา แล้วก็คิดว่าตัวเองจะไปไม่รอดนะ แต่พอผ่านไป7 วันหรือครบ กำหนดการเดิน ก็กลับดีใจนะไม่ใช่ดีใจที่ มันเสร็จแต่ดีใจเพราะว่า เราทำได้มันไม่เห็น ลำบากอย่างที่คิดเลย ความลำบากก็แค่นี้เองนะ อันนี้เพราะอะไรนะ มันก็เพราะว่า ปรุงแต่ง นะวาด หวังวาดภาพไปในทางลบเกินจริง ในประการนึงคือว่าไอ้ความทุกข์เนี่ย มันก็ ไม่เที่ยง ทุกข์ยังไงเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งมันก็กลับมาสู่ จุดยืนพื้น อย่างที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ยความสุขเนี่ย มันสุขไปสักพักมันก็กลับมาสู่จุดยืนพื้น ไอ้ความทุกข์ก็เหมือนกัน พอทุกข์ไปสักพัก มันก็จะกลับมาสู่จุดยืนพื้นก่อนที่จะเจอกับ เหตุการณ์นั้น เราจะว่าเป็นการปรับตัวได้ เป็นการปรับตัวของใจก็ได้ อันนี้คือเพราะทำไมเนี่ยคนที่ สูญเสียอวัยวะเช่นตาบอด หรือต้องตัดแขนตัดขา พิการตลอดชีวิต เพราะอุบัติเหตุ ใหม่ๆนี่ก็เหมือนกับว่า หมดอาลัยตายอยากกับชีวิตนะ บางคนนี่ ถึงกับรู้สึกว่าฉันอยู่ต่อไม่ได้แล้วตาฉันบอดฉันมองไม่เห็น ฉันเดินไม่ได้ แต่พอเวลาผ่านไปสักพักนี่ ก็ยิ้มได้ ความรู้สึก กลับมา เป็นปกติ จึงมี คนก็พูดว่าเนี่ยคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกับคนที่ เสียขาเพราะอุบัติเหตุเนี่ย ถ้าเวลาผ่านไปสักปีสองปีเนี่ย ความรู้สึกของสองคนนี่จะคล้ายๆกัน คนหนึ่งดีใจมากเสร็จแล้วก็กลับมาเป็นปกติคนหนึ่งทุกข์มาก เสร็จแล้วกลับมาสู่จุด ยืนพื้น นะความรู้สึกไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ทั้งที่เหตุการณ์ที่เจอนี่มันตรงกันข้ามกันเลย นี่เป็นธรรมชาติของใจ เพราะนั้นเนี่ยคนเราเนี่ย ไม่ว่า เจอไม่ว่าคาดหวังเกี่ยวกับความสุข หรือสิ่งที่ปรารถนา หรือหวาดวิตก อยากจะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ปรารถนา แม้เมื่อเจอเขาจริงๆนะมันก็จะ มีความรู้สึก ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ในแง่นี้มันก็เตือนใจเรานะว่า อย่าไปคาดหวังกับความสุข อย่าไปคาดหวังกับสิ่งที่ ปรารถนามากเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ให้ความสุขกับเราอย่างที่คาด แล้วก็อย่าไปกลัว นะ สิ่งที่ เรา อยากจะหลีกเลี่ยง เพราะว่าพอเจอเขาจริงๆมันก็ ไม่ได้แย่อย่างที่เรานึก ไอ้ความคิดของเราเนี่ยเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย บ่อยครั้งมันก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะ สิ่งที่เราคิดว่าดีกับเรา พอเจอเขาจริงๆอาจจะไม่ดีอย่างที่คิด สิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ดีกับเรา พอเจอเขาจริงๆอาจจะดีกว่าที่คิดก็ได้ อย่างเขา เคย ทดลองนะ มีการสอบถาม ผู้โดยสารที่จะนั่งรถไฟ สายยาวเนี่ย เขาจะถามว่าเนี่ย ถ้าคุณ ต้องพูดคุยกับคนแปลกหน้าบนรถไฟเนี่ย คุณรู้สึกอย่างไรคุณรู้คิดว่ามันดีไหม และส่วนใหญ่ก็จะตอบว่า ไม่เอาอะไม่ดีเลย ฉันอยากจะ อยู่คนเดียวมากกว่า อาจจะอ่านหนังสือพิมพ์ หรือว่าดูโทรศัพท์มือถือ แต่คราวนี้เนี่ยเขาก็จะ หลังจากที่สอบถาม คนเหล่านี้แล้วเนี่ยก็จะ ให้ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะ เมื่อขึ้นรถไฟแล้วเนี่ยลองพูดคุยกับคนแปลกหน้าดู อีกครึ่งหนึ่งก็ ทำอะไรก็ได้อย่างที่อยากทำ อ่านหนังสือพิมพ์ เล่นปริศนาสอนไขว้ ดูโทรศัพท์มือถือ ไม่ต้องพูดคุยกับใคร หลังนั้นเนี่ยเขาก็ เมื่อเดินทางเสร็จก็มีการสอบถามอีกว่า คนที่ พูดคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ย รู้สึกอย่างไร ไอ้ที่แรกตอนที่ก่อนที่ได้คุยกับคนแปลกหน้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไม่ชอบเป็น เรื่องที่ฉัน ไม่รู้สึกดีด้วย แต่พอได้คุยกับคนแปลกหน้า หลายคนบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ คือไม่คิดมาก่อนว่ามันจะ เป็นประสบการณ์ที่น่าพึงพอใจเท่าไหร่ อันนี้รวมถึงคนที่ ปกติก็ เวลาขึ้นรถไฟก็ไม่พูดคุยกับใคร อยู่คนเดียว แต่พอลองได้ พูดคุยกับคนแปลกหน้าเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันก็ดีนะ ไอ้การทดลองนี่มันก็ชี้เห็นนะว่า ไอ้ความคิดของเราเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย บางครั้งมันก็ไม่ถูกต้อง มันไม่ตรงตามความเป็นจริงเท่าไหร่ คนเราเวลานึกถึงการไปพูดคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ยเรามักจะ เห็นข้อเสีย เรามักจะ มองเห็นข้อเสียเกินจริง แล้วก็มองเห็นข้อดี ต่ำ กว่าความเป็นจริง แต่พอได้พูดคุยกันจริงๆเขา กลับพบว่าข้อเสียมันน้อยข้อดีมันมากกว่า อันนี้ก็คล้ายๆกับที่เขาทดลองว่าเนี่ย ให้เงินคุณมา100 บาทเนี่ย กลุ่มหนึ่งก็เอาไป ทำอะไรก็ได้ดูหนัง ไปกินขนม ซื้อของ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เอาไป ทำประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่น ทีแรกกลุ่มที่สองเนี่ยเขาคิดว่า ได้เงิน100 บาทนี่แทนที่จะเอาไปกินเอาไปเที่ยว เอาไปช่วยคนอื่นเนี่ยมันจะดีอะไร แต่พอได้ลองทำจริงโอ้ ก็เพราะมันดีนะ ส่วนใหญ่จะบอกมีความสุข มากกว่าเอาไป กินไปเที่ยว นะหรือว่าเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว อันนี้มันก็แสดงว่า สิ่งที่เรา คิดว่า มันไม่ดีเนี่ย หรือว่ามันสร้างปัญหากับเรา เอาเข้าจริงเนี่ย มันดีกว่าที่เราคิด ทั้งนี้เป็นเพราะว่าคนเราเนี่ยชอบ มักจะ ในบางเรื่องเรามักจะมอง ด้านลบ สูงเกินจริง แล้วก็มองเห็นด้านบวกต่ำกว่าความเป็นจริง หรือผู้อย่างนึงคือว่าคนเราเนี่ย มักจะคิดว่าสิ่งนี้ดีกับเราสิ่งนี้ให้ความสุขกับเรา แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เลย ในทางตรงข้ามสิ่งที่เราคิดว่ามันแย่ เป็นปัญหาให้กับเราเนี่ย พอได้ทดลองทำจริงๆมันกลับดี มันไม่ได้แย่อย่างที่คิด นี่ถ้ามองใกล้ตัวเนี่ยนะคนที่หลายคนเนี่ยเวลาพูดถึงการปฏิบัติธรรมพูดถึงเรื่องการเจริญสติการทำสมาธิภาวนาเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าดีก็จริงนะแต่ว่า มันยาก ทำแล้วเนี่ยมันมีแต่ทำให้อึดอัด นะเหงา เครียด แต่สิ่งที่คิดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้เพราะว่าพอได้ลองทำดู ก็จะพบว่า มันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ มันไม่ได้ลำบากอย่างที่คิด แล้วก็ มันสามารถทำให้ เรามีความสุขได้ไม่ยาก หลายคนเนี่ย ไม่กล้ามา ปฏิบัติธรรมไม่กล้ามาเจริญสติเพราะว่า ไปมองเห็น ข้อเสีย หรือความยากลำบากเนี่ย มากเกินจริง แต่คนเราจะไม่รู้นะว่าเรา มองข้อเสียมากเกินจริงหรือเปล่าจนกว่าเราได้ทดลองปฏิบัติ แล้วเราจะพบว่ามันไม่ได้ ยากลำบาก นะขนาดนั้น ในทางตรงข้ามเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างที่เราคิดว่า มันใช่ มันให้ความสุขกับเรา แต่เอาเข้าจริงเนี่ย พอได้ลองทำดูพบว่ามันสร้างภาระมันสร้างปัญหากับเรา อันนี้ก็เพราะว่า ไปมอง ข้อดี สูงเกินจริง นะแล้วก็มองข้อเสียต่ำกว่าความเป็นจริง มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะในชีวิตของเราเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องการ ปฏิบัติธรรม แต่บางครั้งเวลาที่เราจะตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิต แล้วเราก็เกิดความไม่กล้าขึ้นมา เช่นบางคนเนี่ย ก็ไม่ชอบนะไอ้ชีวิตที่ต้องกินเงินเดือน แต่พอนึกถึงการที่ต้องไป ทำอาชีพที่ต้องพึ่งตัวเอง เป็นผู้ประกอบการเองเนี่ย รู้สึกว่ามันยากรู้สึกว่ามันลำบาก รู้สึกว่ามันไม่ใช่นะ อันนี้ อาจเป็น ความคิดที่ คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงก็ได้ เพราะถ้าได้ลองทำดูอาจจะพบว่ามันใช่ เหมือนกับหลายคนเนี่ยนะที่ ไม่อยากจะทิ้งงาน ที่กินเงินเดือน เพราะว่ามันมั่นคง แต่เหตุจำเป็นนะทำให้ต้อง ออกจากงานที่ว่าแล้วต้องไป ค้าขาย ไปทำร้านอาหาร ไปขายสินค้าออนไลน์ แล้วพบว่ามันใช่นะ แต่ก่อนนี่ไม่กล้า เพราะ ไปมองว่า มันมีข้อเสียเยอะ มีข้อดีน้อย แต่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นการมองที่ คลาดเคลื่อน หรือบางคนเนี่ยนะ ไม่ชอบชีวิตในกรุงเทพนะแต่ว่า ไม่กล้าไม่อยากที่จะไปใช้ชีวิตในต่างจังหวัดเพราะว่ามองเห็นแต่ปัญหามองเห็นแต่ข้อเสีย แต่พอเหตุจำเป็นให้ต้องออกไป ใช้ชีวิตในต่างจังหวัด ก็เพราะว่ามันใช่ฮะ มันคือสิ่งที่ ชีวิตเราต้องการ แต่ทำไมนะก่อนหน้านั้นเนี่ย ไม่กล้านะก็เพราะมองเห็นแต่ข้อเสีย ข้อดีมองไม่ค่อยเห็น อันนี้มันก็ชี้ว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงความเป็นจริงก็ได้ แล้วเราจะรู้ได้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ นะ มันเหมาะกับเราหรือไม่หรือมันเป็นประโยชน์กับเราหรือไม่มันก็ต้องทดลองปฏิบัติทดลองทำดู อย่าไป เชื่อความคิดของตัวเองมากเกินไปเพราะว่าสิ่งที่คิด อาจจะไม่ตรงความเป็นจริงก็ได้ แล้วคนเราเนี่ยเอาว่าไปแล้ว มันก็ไม่รู้นะว่า อะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆอะไรคือสิ่งที่จะให้ความสุขกับเราจริงๆไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันจะให้ความสุขกับเรามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ หรือสิ่งที่เราคิดว่ามันยากลำบาก ที่จริงมันอาจจะเป็นสิ่งที่ให้ความสุขกับเราก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเชื่อความคิดมาก ต้องลองทำต้องลองปฏิบัติ แล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเอง มันจึงจะรู้ว่านี่ใช่หรือไม่ใช่